ถามว่าข้อมันดัง มันดังเองข้อมัน ฮะ
ลูกออกมาไม่แจ้นะครับเนี่ยลูกมัน สี่ตัว ถ้าใครเอาผมก็แยกกล่องไปให้นะครับ ตัวผู้น้ำหนักสองแปดสองเก้า ลูกออกมา เต็มโครง ชนสองห้าสองหกนะครับ ลูกมันก็ตัวที่ผมขายให้น้องมันไปแล้วน้องมันก็ประกาศขายไปนะครับแต่ว่าขายไปแล้วตัวนั้นไอ้แตงไทยนั่นแหละลูกกับตัวนี้แหละ ตีไก่ไม่ถึงสิบห้านาทีครับลูกมัน นี่แม่แม่สายเลือดสมิสวรรณแม่ไก่มาจากจังหวัดเชียงใหม่ มาทับกับ ตัวแจ้ที่มาจากสอมิสุวรรณไปรับที่อยุธยาเลยนะครับสุมสอมิสุวรรณเลย แต่ว่าตัวโน้นตายไปแล้วนะครับ เป็นคอดอกรักษาไม่หาย ตัวนี้ตอนแรกผมว่าจะเลี้ยงตีนะครับแต่ว่าเตะไปเตะมาก้อยมันหัก คาก็เลยพาออกก็เลยไม่ได้เลี้ยงตีต่อครับก็เลยให้เป็นพ่อไก่
เกือบตายเลย
ทับมาประมาณ สามครั้งแล้วนะครับ รับรองตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ จ่ายลูกดี เนี่ยตอนนี้มันเริ่มเริ่มไล่จิกลูกแล้วหัวเหอเปิดหมดแล้วดูดิ ลูกออกมาไม่แจ้งครับเนี่ยตัวผู้สองตัวเนี่ย เสียดายตัวใหญ่แม่งโดนแม่มันจิกหัวหนังหัวเปิดหมดเลย แต่ก็รอลุ้นตอนโตครับ ว่ามันจะหายไหม เจ้าปืนกล ขายรวมส่ง สามพันห้าร้อย นะครับ ค่าไก่ก็กล่องละห้าร้อย หกร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ เมื่อล่าสุดก็ส่งไปชัยภูมินะครับ เจ้าเหลี่ยมเพชร เหลือแต่คู่นี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทับต่อนะครับ ถ้ามีคนเอาผมก็ไม่ได้ทับต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทับไปแล้ว มันจะไข่แล้วครับ ผมก็มาทับ เจ้าเหลี่ยม เอ้ย เจ้าหยกเพชรนะครับ กับตัวเมียมาจากโกเซมฟาร์มร้อยนะครับ ผมก็ซื้อตัวเมียมา สีดำทับกับเจ้าหยก ผมจะพัฒนาคู่นู้นต่อ เจ้าหยกเพชร ส่วนใครชอบคู่นี้นะครับ ถามได้นะครับ ตัวเมียสายเลือดสอมีสุวรรณอยู่ในสวนก็มีอยู่สามตัวนะครับ สวยๆ สี สีออกเยียเยียเยียกว่าแม่หน่อยนะครับ ลูกออกมาไม่มีแจ้สักตัวนะครับ ตัวนี้ได้ติดเชื้อแม่มาไม่มีไม่มีแจ้สักตัวเลยครับ ถ้ายังไม่ไปก็น่าจะได้เพาะอีกแหละชุดนี้ แต่ถ้าไปก็ไม่ได้เพาะนะครับ ใครชอบตัวไหนก็สอบถามราคาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แข้งเครื่องสวยหมดนะครับ เบอร์แข้ง ไม่ผิดหวังครับ มันจ่ายลูกมาหกตัวผู้สามเมียสามนะครับ แล้วตัวเมียก็ขายไปแล้วครับ ตัวละพัน เตะหนุ่มๆด้วยกันนี่ไม่ถึงสิบห้านาทีครับ มีแต่หักกับหัก แต่ว่าคลิปรุ่นหลังๆผม ผมลบทิ้งหมดแล้วนะครับ หางกระดกอกตั้งตัวเนี้ย ไก่มาจากเชียงใหม่ครับตัวนี้ เชียงใหม่ทั้งคู่สายเลือด สายเลือดดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ